5,000 บาทจากต้น ทุเรียนที่แพงที่สุดต้องเป็นทุเรียนนนทบุรี ก้านยาวนะสตาร์ทโลละ 5,000 ทุเรียนโบราณเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีเหลือเพียงแค่ 3 แปลงเท่านั้น
ใช
นนทบุรี่ทุเรียนต้องอยู่ในบ้านเขาเลี้ยงเหมือนลูกเหมือนหลานเลี้ยงแบบอินทรีย์ปานี่ต้นหนึ่งมีแค่ไม่กี่ลูก
พี่บอลแล้วปีนี้เอาทุเรียนไหมคะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวเข้ามาดูแล้วกันค่ะ
โอ้โหปีนี้ว่า
ปีเดี๋ยวเข้ามา นี่ไงก้านยาว
อะไรสบายสบายเนี่ยไม่เคยคิดถึงกูเลย นี่ดูแลอย่างดีเลยเนี่ยอันนี้ตะแกรงเหล็ก
อันนี้เปิดรับจองอยู่นะมามาร์กลูกได้เลย
นี่คือทุเรียนก้านยาวแท้ๆดูแลอย่างดี
ก้านยาวแท้ๆใช่
limited
จำกัดมากด้วยค่ะ
ปีนี้เหลือกี่ลูก
50-60 ลูก
50 ลูกเนี่ย ได้ละเอียดจริงๆละเอียดจริงๆเลยละเอียดจริงๆเลยทุกลูกนะครับนี่ให้เห็นว่าสวนนนทบุรีแท้ๆที่ตกทอดมาหลายชั่วอายุคนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นี่นะครับ Geonomic Indicator หรือ
GI
GI นะครับ
สแกนได้เลยว่ามันเป็นสวนเรา
ก้องซอรี่สนับสนุนโดยถุงขยะฮีโร่ นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องซอรี่ครับวันนี้เสนอตอนทุเรียนพรีเมียมทุเรียนติดแกรมทุเรียน luxury ถ้าเห็ดนะทำไมเห็ดในโลกนี้มันมีหลายล้านเห็ดหลายล้านชนิดนะเห็ดทัฟเฟิลคือเห็ดที่แพงที่สุดถ้าพูดถึงทุเรียนนะครับทุเรียนที่แพงที่สุดก็ต้องเป็นทุเรียนนนทบุรีที่อื่นโลละ100ที่นี่นะครับสตาร์ทโลละ 1,300 บาทถ้าก้านยาวนะสตาร์ทโลละ 5,000 เขาว่ากันว่าทุเรียนโบราณเนี่ยที่สืบสายกันมาทุเรียนโบราณพันธุ์ต่างๆเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีแต่นนทบุรีเนี่ยน้ำท่วมใหญ่ปี 2554 นะครับทุเรียนเนี่ยที่มีหลายร้อยหลายพันต้นเนี่ยก็ตายเหลือเพียงแค่ 3 แปลงเท่านั้นเรามาที่นี่เป็นปีที่ 5 ติดต่อกันแล้วพี่เอนี่นะครับผมเจอเขามาแบบ5 ปีงานบวชผมเขาก็ไปพ่อผมเสียเขาก็ไปช่วยทำกับข้าวเขาโทรมาเชิญก็ต้องมาครับแต่อยากจะบอกว่า 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยได้กินทุเรียนลูกเดียวพี่เอสวัสดีครับ
กำลังแซวเลยใช่ไหมเนี่ย
บอกเขาไว้โอ้ก่อนหน่อยก่อนหน่อยก่อนหน่อยโอ้้ยบอกเขาไว้ว่ามาหลายปีแล้วเคยกินทุเรียนลูกเดียววันนี้ชวนมาทำไมชวนมาทำไมวันนี้
โอ ชวนมาซื้อทุเรียนค่ะวันนี้จะพาไป2สวน ก็คือจะมีสวนหมอนทอง
ครับ
แล้วก็จะเป็นสวนก้านยาวดั้งเดิม
ครับทุเรียนโบราณต้องนนทบุรีและส่วนใหญ่ตายหมดตอนเดือนปี 54 เพราะว่าน้ำท่วมเหลือกี่แปลงนะ
ใช่ ใช่ เหลือแค่3แปลง
3 แปลงที่อื่นนะไปที่อื่นแบบว่าทุเรียนแบบเต็มแบบว่า1 ไร่ปลูก25 ลูกปลูกกันเป็นร้อยร้อยพันพันนี่อยู่ในบ้าน
ปลูกในบ้านใช่
ใช่ไหม นนทบุรีทุเรียนต้องอยู่ในบ้าน
ใช่
เขาเลี้ยงเหมือนลูกเหมือนหลาน
ใช่
พาเที่ยวพาเที่ยว
รอดจากน้ำท่วมเลยนะ
นี่คือทุเรียนรอดจากน้ำท่วม
ใช่ปี54
ต้นนี้นานยังครับ
ค่ะ ก็เกิดมาก็เจอแล้วค่ะ
โอ้
คนตัดหนูมาแล้วนะ
นี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านการตัด
ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการตัด
ทุเรียนนนท์ต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านการตัดโอ้โห
เดี๋ยวพี่ก้องจะบอกว่ามาสวนนนท์แล้วคือ
อย่าเพิ่งนะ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 นี่อะไร
ชะนีค่ะ
ฉันไม่เอาเดียวกันยาวว่ะนี่
ใจเย็นๆตอนนี้ชะนีตัดได้ไง
ไง นี่ไง รู้แล้วทำไมผมถึงได้กิน โดนตัวอะไรกัดมา
<laughs>
โดนตัวอะไรกัดมา
ไม่เขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติของทุเรียน
defect ธรรมชาติของมีตำหนิ
นี่แบบว่าของมีตำหนิแต่มันอร่อยนะพี่ก้อง <laughs> ก็ไม่ได้ฉีดยาไงคะ
<laughs> นี่ไงนี่ไง อ๋อ
ก็ไม่ได้ฉีดยามันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยเป็นธรรมดาแต่พี่ก้องจะเอาแบบสวยๆฉีดยาเยอะๆพี่ก้องทานไหมอะ
ธรรมชาติ อ่ะลูกได้กี่บาท
4 โลกว่าโลละ 1,300 บาท
โอ้
3 4 12
5,000 บาท เป้าหมายเรามาวันนี้เพราะว่านี่คือทุเรียนที่เป็นมรดกตกทอดของนนทบุรีถูกเลี้ยงอย่างพิถีพิถันแล้วก็อยู่ในแบบว่าบ้านแบบนี้เลยนี่บ้านใช้คำว่าคฤหาสน์ก็ได้นะ
บ้าน
แล้วก็บอกว่าเลี้ยงแบบอินทรีย์ปานีตลูกหนึ่งมีต้นหนึ่งมีแค่ไม่กี่ลูก
ไม่ได้ปัดดอกด้วยนะคือติดแบบธรรมชาติเลยนะก็คือไม่ได้ผสมเกสรทุเรียนเลย
ทุเรียนที่ให้เขาผสมพันธุ์กันตามธรรมชาติ
เนี่ยต้นหนึ่งมันก็จะมีไม่กี่ลูกพี่
คือถ้าเป็นที่อื่นแล้วกันที่เคยเห็นแบบว่าทำแบบว่าจริงจังก็คือ1ต้นแขวนประมาณเกือบ100
อือฮึ
ลูก
ใช่ค่ะ
ที่นี่แขวนกี่ลูกครับ
ยังไม่ถึง20เลยค่ะทุเรียนมันตัดแต่งตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
ไว้ลูกที่สวยที่สุดที่ดีที่สุดไว้ถ้ามีตำหนิหรือว่ามีเสียหายเราเคลม
ครับ
100%
ครับพี่ที่อื่นเขามีบันไดเขามีม่องมีมีดนี่พี่เล่นเชือกอันเดียวเลยเหรอ
ครับ
อ๋อมีอะไรบ้างติดตัวมา
มีดกับเชือกครับ
มีดกับเชือกนี่ดูเสื้อสกอนวัยรุ่นทำกินชอบมากเลย
ลูกนี้ครับ
มันยังไงครับ
ตัดได้แค่3ลูกต้นนี้
ตอนนี้วันนี้ตัดได้3 ลูกพี่มันอยู่ในรูพี่รูยังไงอ่ะ
อ๋อผมมาดูไว้ก่อนแล้วครับพี่
อ๋อนี่งานปานีตนะ ขนาดจะตัดนี่ต้องมาดูกันก่อน 2-3 รอบ
เป็นไง ดูคนตัดหนูซะก่อน
5,000 บาท
พี่ก้องรับ
5,000 บาท 5,000 บาทจากต้น 5,000 บาทนะถือ 5,000 บาทเดี๋ยวดูนะคือ ผูกแล้วใช่ไหมเนี่ยดู
อุ้ย
โคตรประหลาดเลยแบบพี่เขาผูก
ผูกเซ็ตอ่ะ
จอมยุทธ
รับ
เชือกอยู่ที่ใจดูนะนี่นะเราก็รับใช่ไหม 5,000 บา
แล้วเขาบอกว่าพรีเมียมพรีเมียมตั้งแต่ตัดเลยเห็นไหมเนี่ยดูแลอย่างกับลูก
ทพรีเมียม อ่ะพูดได้เต็มปากเลยไหมนี่คือทุเรียนนนทบุรีแท้ๆ
แท้ๆเลยค่ะเพราะว่าต้นกำเนิดของทุเรียนหมอนทองพันธุ์ทุเรียนหมอนทองมาจากตำบลบางรักน้อยเลย
ของแท้นี่แค่โลละ 1,300 นะเดี๋ยวไปดูต้นก้านยาวโลอะไรนะ
ค่ะ โลละ 5,000 5,000
เท่าไหร่นะ
5,000 บาท
หมื่นฝ่า
หมื่นฝ่า
อ้าวไป ยังคงทิ้งพี่เขาไว้ข้างบน ไม่ดูแลคนตัดเลย
อ้าว
นี่ หลอกยังนอกจากหลอกกูมายังหลอกกูถือต้นหนอนอีกนี่ดู ลู
นั่นแหละพี่ก้องก็ได้ลูกนั้นกลับบ้านแหละ
กมีราคาถือ
พี่ก้อง
เอาลูกหนอนให้กูถือครับ
ก็เอาลูกนั้นกลับบ้านไง มังคุดเหรอคะโลละ200ค่ะพี่
ปิดดิวมังคุดว่ะ
เดี๋ยวหนูเช็คให้ช่วงบ่ายได้ไหมคะพี่บอยแล้วปีนี้เอาทุเรียนไหมคะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวเข้ามาดูแล้วกันค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ไง โอ้เป็นไงล่ะโอ้โหปิดดิวว่ะ
<laughs> ปีเดี๋ยวเข้ามา
ลูกนี้
ถึงปุ๊บ
จะมีมูลค่าเท่าไหร่มาดูกันโลละ 1,300 บาท
3,200 บาทค่ะ
3,205 บาท นนทบุรีตำนาน
ของแท้ด้วย
สืบสานมา
มาตัดเองได้ที่สวนด้วยนะ
ปานีตด้วยนี่ด้วยเอามาทุกลูกนะครับนี่ให้เห็นว่าสวนนนทบุรีแท้ๆที่ตกทอดมาหลายชั่วอายุคนนี่สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นี่นะครับ Geonomic Indicator หรือ
GI
GI นะครับวันผลิต ที่อยู่วันหมดอายุ
อันเนี้ยสแกนได้
นนทบุรีแท้ๆ
สแกนได้เลยว่ามันเป็นสวนเรา
ครับพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ครับ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ครับผม
5,000 นี่เหมือนราคาแซลมอนเลยนะ
ฮะ
ครับผม
ปลาแซลมอนแพงๆเลยนะเชิญครับพี่
ค่ะ
ครับผม
เฮ้ยพี่
ครับผม
ถ้าเป็นไก่นะ
<laughs>
พี่ลองเปิดอันนี้
อันนี้ชะนีหรืออะไร
หมอนทองครับ
หมอนทอง
อันนี้หมอนทอง
ที่เราตัดมาเมื่อกี้นี่ไงมันสุกคาต้น
อ๋อ ถ้าคุณอยากได้ experience มาตัดทุเรียนนนท์แท้ๆ
ได้
ที่อยู่ในสวนในท้องร่อง
ไม่ กรีดเลย
มาได้ นี่ไง นี่ไงพี่เอเป็นไงเป็นไงอุ้ยสุขาต้นนะ
อันนี้คือสุกคาต้น
เรากำลังจะกินทุเรียนโลละ 1,500
โลละ 1,300
ลดเหลือ 1,300
ใช่ เป็นไงมั่ง
ต่างกว่าเนี่ยนะ ไส้ละเอียดหมายถึงว่ามันละเอียดจริงๆนะ
ใช่ไส้มันละเอียด
ใช่ไหม ไส้ละเอียดจริงๆละเอียดจริงๆเลยละเอียดจริงๆเลย หอมแตกต่างจากทุเรียนแบบในตลาดจริงๆนะฮะโปรดิวเซอร์ ผมว่าอันนี้ต้องมี ภูนี้ต้องมีสัก 3,000 น่ะ
ดูหน้าโปรดิวเซอร์ด้วยนะโอ้โห ดูหน้าดิฟินมากเลย
ยังไง
ต่างจริงพี่ก้องมันละเอียดกว่าพี่ก้อง ละเอียดกว่าหวาน มันกว่า
หลังจากไปสวนเมื่อกี้มาแล้วสวนนี้
ส่วนนี้ก้านยาวค่ะโลละ 5,000
โลละ 5,000 ถ้าเมื่อกี้นี้นะครับหมอนทองที่ปกติโลละ 1,500 ซึ่งปีนี้ลดเหลือ 1,300 ก้านยาว
ใช่
5,000 ลดเหลือ
ไม่ลด
พี่
ราคามาตรฐานเลยใช่มาตรฐานเลยของจังหวัดนนท์คือราคาทุเรียนก้านยาว
อ๋อมาตรฐาน
5,000 บาท
คำว่ามาตรฐานทุเรียนนนทบุรีก้านยาวมันเป็นไงครับ
รสชาติมันจะเป็นพรีเมียมเป็นครีมแล้วก็ไม่มีเส้นใยแล้วก็เนื้อเหลืองเปลือกบางค่ะ
ครับ ครับไปดู
ระวังตกร่องนะ
เหรอ นี่สวนนนทบุรีของแท้
นี่ไงก้านยาว
อะไรสบายสบายเนี่ยไม่เคยคิดถึงกูเลย นี่ดูแลอย่างดีเลยเนี่ยเมื่อกี้นี้ตะแกรงถุงพลาสติก
ใช่
อันนี้ตะแกรงเหล็ก
ก็ต้องพรีเมียมยังไงพี่อันนี้เปิดรับจองอยู่นะแต่ว่าถ้าใครสนใจก็คือแบบว่า
อ๋อ
อยากจะมาจองที่สวนก็ได้นะ
ครับ
มา mark ลูกได้เลย
นี่คือทุเรียนก้านยาวแท้ๆดูแลอย่างดีปลูกแบบนี้
ก้านยาวแท้ๆปลูกแบบนี้
limited
จำกัดมากด้วยค่ะ
ปีนี้เหลือกี่ลูก
50-60 ลูก
50-60 ลูกถ้าอยากได้ต้องทำยังไง
ก็จองได้เลยหรือว่าลูกค้าจะโทรมาแล้วขอจองในสวนก็ได้เราเปิดจองเฉพาะก้านยาวนะ
ครับ ครับ ผมขออนุญาตแนบลิงก์ไว้นะ
ใช่ก้านยาวมาเลือกลูกได้เลย
แล้ว ครับ
แต่ว่าถ้าหมอนทองขอเป็นจองแล้วก็ถึงเวลาเดี๋ยวโทรแจ้งลูกค้าให้มารับที่สวน
ครับ
แล้วก็มาเลือกลูกในสวนตอนวันที่มารับของเลย
อ่ะ เป็น experience ก่อนแล้วกันนะถ้าใคร อยากทดลอง
อือฮึ
อยากชิมอยากมีประสบการณ์ทุเรียนก้านยาวหมอนทอง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
มาเลือกลูกกระบวนการเป็นไง
ก็โทรมาแจ้งชื่อนามสกุลเลยค่ะแล้วก็ติดต่อมาทางสวนจะนัดลูกค้าแล้วก็เข้ามา
ครับ ครับ
เลือกลูกที่สวนได้เลย
มาเลือกแบบนี้สิ่งที่เรียนรู้วันนี้นะสิ่งที่เรียนรู้วันนี้นะขอบคุณมากที่ได้มาอีกครั้งหนึ่งได้เห็นว่าทุกคนอ่ะอยากจะบอกว่าทำของตัวเองให้พรีเมียมขายของให้ได้ราคา
อือฮึ
แต่จริงๆแล้วอ่ะที่ผ่านมาคือผมเชื่อว่ามาหลายปีแล้วได้เจอพี่เอแล้วก็เจอทุเรียนนนทบุรีเนี่ยเป็นสวนโบราณจริงที่สำคัญคือคืนได้ไม่พอใจเปลี่ยนได้เอามาพิถีพิถันทุกอันอันนี้คือเบื้องหลังความพรีเมียมก็ขอให้สืบสานสิ่งนี้ต่อไปเพราะเราไม่ได้กินทุเรียนแต่เรากินทุเรียนนนทบุรี
อืม ได้
<laughs> ขอบคุณนะครับ
<laughs> ค่ะ
และสำคัญที่สุดปีนี้ผมได้ทุเรียนกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ ได้สิคะ